สวัสดีค่ะ และนี่คือกล้องวงจรปิด Tiandy ไอ พี Camera เป็นกล้องวงจรปิดที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่โดดเด่น คือสามารถพูดคุยโต้ตอบได้ สอง ทิศทาง และตั้งค่าแสงได้ สอง แบบ คือโหมดอินฟราเรดและโหมดสีเต็มรูปแบบนะคะ และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ ยังสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวได้อีกด้วยนะ รองรับ เอส ดี card สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง จิกะไบต์เลยทีเดียว สามารถดูย้อนหลังและดูออนไลน์ผ่านแอป Easy Life Plus และทั้งหมดที่กล่าวมานี้เพื่อความปลอดภัยของบ้านของคุณนะคะ ต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไป inbox กันนะคะ ว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือคู่มือ ต่อไปก็จะเป็นตัวกล้องเลยนะคะ กล้องที่เขาให้มาจะเป็นตัวสีขาว เล็กกระทัดรัด น้ำหนักเบามากๆเลยค่ะ สีขาวว่าไปแล้วก็ดูมินิมอลสวยงามดีเหมือนกันนะคะ และอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่แถมมากับตัวกล้องเลยก็จะเป็นในส่วนของอะแดปเตอร์ และก็น็อตไว้ยึดตัวกล้อง และในส่วนของการติดตั้งทำได้ง่ายมาก เพียงแค่ยึดเข้ากับผนัง และเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็พร้อมใช้งาน และนี่คือคุณภาพจากกล้องวงจรปิด คมชัดแม้อยู่ในสภาวะที่แสงน้อย หากเราเปิดโหมดการตั้งค่าแบบแสงอินฟราเรดนะคะ
Into the restricted area. You have intruded into the restricted area.
จากการติดตั้งกล้อง Tiandy ไอ พี Camera ที ซี เอช สามสามสอง เอ็น ก็จะพบว่ากล้องรุ่นนี้นะคะ จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ และหากใครกำลังรับชมคลิปของเราอยู่แล้วสนใจจะติดตั้งกล้องวงจรปิด สามารถ inbox มาได้ที่เพจร้านกล้องวงจรปิดภูเก็ตได้เลยค่ะ จะมีแอดมินคอยตอบตลอด ยี่สิบห้า ชั่วโมงเลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ